สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องของคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ ซึ่งสระเอะนะคะเป็นสระเสียงสั้นออกเสียงว่าเอะ ตัวอย่างเช่น กอเอะ เกะ ชอเอะ เชะ ตอเอะ เตะ ขอเอะ เขะ ผอเอะ เพะ มอเอะ เมะ ปอเอะ เปะ นอเอะ เนะ สอเอะ เสะ อเอะ เอะ และจากนี้นะคะเราจะอ่านเป็นคำกันนะคะ ซึ่งอ่านได้ว่า เกะ เชะ เตะ เค เพ เม เป เน เซ เอ ต่อไปเป็นแบบฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะ กะ ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะ ปะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละ เทะ ตอเอะเตะ ขออาขา เตะ ขา อเอะเอะ ออะอะ เอะ อะ และจากนี้ไปนะคะเรามาฝึกอ่านและตอบคำถามคำที่ผสมด้วยสระเอะกันค่ะ กับคำถามที่ว่า ข้อนี้อ่านว่าอย่างไร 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 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำกันได้ไหมคะ กับข้อสอบทั้งหมดทั้ง ห้า ข้อที่ผ่านมา หวังว่าจะชอบแล้วก็ทำกันได้นะคะ ทีนี้คราวหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องราวของสระเสียงอื่นๆอีกกันเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญเรามีใบงานใต้คลิปนี้นะคะ ให้โหลดมาเพื่อนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนกับคลิปนี้นั่นเองค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ